ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะคุณแม่ขายของถ้าขายไม่หมดคุณแม่จะไม่เหลือค่าน้ำมันค่าค่าเดินทางค่าเหนื่อยนะคะเพราะว่าคุณแม่ขายของถูกค่ะ ค่ะราคาโปรโมชั่นค่ะ หกร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะหกร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะปกติแปดร้อยนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิค่ะเป็นผ้า ค่ะเป็นหางกระรอกค่ะ ขออภัยภัยค่ะเป็นพรมนะคะพรมหยาดฝนค่ะ ค่ะมีหน้านางเจจัวค่ะพรมหยาดฝนนะคะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าพรมค่ะเขาเรียกว่าพรมค่ะ ค่ะภาษาเขมรค่ะจะเรียกว่าพรมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่มีแต่สวยๆนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ตัดเสื้อสวยงามมากค่ะรหัสเจ็ดนะคะ ค่ะนี่ก็พรมค่ะ ค่ะสวยค่ะหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนิ่มค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะไม่มีตำหนินะคะค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะตัดชุดเดทชุดแสกก็งามนะคะค่ะหรือจะไปนุ่งเลยก็ได้ค่ะตัดเสื้อซัฟฟารีให้กับ พ่อบ้านหรือไปตัดเสื้อไอ้เสื้อคลุมก็ได้ค่ะค่ะผ้าไม่มีตำหนิเต็มสองเมตรค่ะผ้าไม่มีตำหนิผ้าสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นหกร้อยบาทนะคะ ค่ะพรมค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะนี่สวยงามมากค่ะรหัสเจ็ดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะเป็น ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะรหัสยี่สิบห้าค่ะ ค่ะผ้าลายโฮนค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นราคาโปรพิเศษนะคะ ค่ะข้ามมาแล้วค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยค่ะโยนทุนนะคะ ค่ะนี่ก็พรมค่ะผืนนี้ก็ พรมนะคะพรมหยาดฝนนี่สวยงามมากนะคะตัดเสื้อก็สวยชุดแสกชุดเดทก็งามนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะพรมหยาดฝนค่ะสวยค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีรอยขูดเขียนนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะปกติราคาแปดร้อยบาทนะคะแต่มาโปรโมชั่นราคาหกร้อยบาทค่ะคุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสามค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าพรมค่ะเขาเรียกว่าลายพรมค่ะลายเขมรนะคะเป็นผ้าเขมรค่ะ ค่ะคุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ค่ะนี่ก็ลายโฮนนะคะนี่ก็รหัสสิบออกโทนสีม่วงๆนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีม่วงค่ะราคาแปดร้อยบาทไม่ขายขายหกร้อยบาทนะคะค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะแต่เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะโปรพิเศษนะคะรอบโปรพิเศษนะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายกอไผ่ค่ะลายค่ะลายสกลนครก็เรียกลายกอไผ่ก็เรียกค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะสวยงามตลอดกาลนะคะนิ่มมากค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะหรือไปใส่สดๆเลยก็ได้ค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะราคานี้ค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีบาดแผลนะคะค่ะหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะเป็นผ้ามือสองค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทนะคะเป็นผ้าความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะเต็มสองเมตรค่ะหกร้อยบาทค่ะผ้าเต็มสองเมตรค่ะค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะเต็มสองเมตรนะคะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะรอบโปรโมชั่นผ้ามือสองค่ะหกร้อยบาทค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ